อะไรวะ
อะไรวะ
ขาสั้นค่ะ
ขาสั้นว่ะ
โอเคครับ Are you ready? And bye.
ใจเย็น
โอ้โหย
ซ่อม
อ่าโอเค
เออ
จบ
If you finish unload
โชว์คี
ยืนครับยืนเลยยืนเลยเสร็จแล้วต้องยืนนะ
เดี๋ยว
Show clear hammer down holster
ไม่ไม่ไม่โดนเปล่าเฉียวออกไว้เปล่า
อืม
บ้าเลยไอ้กวางสิบสอง
โอ้โห
ครับ Are you ready? Stand by. If you finish unload show clear hammer down holster
ไปแล้วยังนำอยู่เว้ยยังนำอยู่
ยังน้ำอยู่
ยังนำอยู่
อืม
เก้าหกศูนย์
กี่กี่คนแล้วเนี่ย
พี่นุเช็ค
ฮะ สามคนแล้ว
พี่นุมิดหลายอัน
พี่นุชมีอันนึง
มิดสองนะ
ที่ไม่ซ่อมถ้าซ่อมก็ยัง
ไม่ซ้ำไม่ซ่อม
ซ่อมก็ยังทัน
นี่ไงซ่อมตัวประกันอ่ะ
อ๋อ ซ่อมได้ใช่ไหม
ได้เนี่ยซ่อมตัวประกันเข้าเนี่ย
ถ้าเราเห็น เอ ซี ไม่ไม่ให้ E
นั่งจะ work
ยังนำอยู่ยังนำอยู่
อ้าวฟางสิบสองเนี่ยเหรอ
ตัวฟ้า
กวางสิบสองแต่คะแนนคะแนนน้อยกว่า
ที่หนึ่งห้าแต้ม
เอ้ยไม่อันนี้อันนี้ไม่มีแต่ว่า
มันตกใจครับ
ตัวประกันเป็นหนึ่งอ่า
พี พีสิบ
ชั่วโมงนี้ตกใจหมดครับ
ใช่ป่ะ
สิบห้าทั้งหมดอ่ะ
สิบห้าโดนหักสิบห้า
อันนี้ของใคร Ready. And bye. If you finish unload
ไหวฝ่าย
ใช่
โอเค
ไหวฝ่าย
สิบสี่ห้า
มากสุด
มาเป็นใหญ่
Are you ready? And bye.
สามนัด
Finish unload show clear
สามนัดเปล่าป่ะครับ
ไม่พาวไม่ฟาวได้
holster
อ๋อสามนัดได้ใช่ไหม
ได้ยิงห้านัดก็ได้ถ้าเวลาได้อะ
หนึ่งสี่